ที อันนี้รูปนี้ผมไม่รู้เลยอะ
อูต้องกระโดด น้องอูต้องกระโดด ใช่
ต้องโดดใช่ไหมครับต้องโดดนะ
โดดตัดโดดตัด
เนี่ยไม่น่าตีหัวไม่น่าตี
ตัวนี้พี่ช่ำบอกเลย
รูปนี้ผมไม่เคยเห็นเลยผมนั่งอ่าน
ลูกนี้ต้องกระโดดตัดเขากระโดดตัด กระโดด E 2นะ ดำเดินผิดดำเดินได้2 เมตรตอนนี้ดำเดินได้ E D3 กับนั่นแหละ2 เมตรนี้แหละที่พี่จักรบอกนั่นแหละถูกแล้วเดินได้2ที่
อืมอ่ะแล้วมันเมื่อกี้เขาตามมาใหญ่ผมต้องเดินไหนนะพี่ E สองเลยเหรอ
ตามมาใหญ่กระโดดตัดเว้ยกระโดดตัดให้น้อง
ตัด E สอง
กระโดดตัดเป็นสองเออนั่นแหละ
อ๋อโดดตัด เหรอ
นั่นแหละตัดเลยนั่นแหละ
ผมรู้สึกว่าด้านนอกเขารอดง่ายอ่ะ
กินแล้ว
เล็กอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หมูเอาทุกอย่างไม่ได้ปะวะเอาทุกอย่างไม่ได้ปะวะ
มุม ใหญ่อะไร
แล้วผมอยากขังให้เขาอยู่ในมุมอ่ะผม
เออ
ต้องเอาสักอย่าง
ให้เขาอยู่ในมุมไปเลยดีกว่า ผมเลยให้เขาอยู่ในมุมไปเลย
ขังเขาอยู่ในมุมเปิดปิดนี่ไงขังอยู่ในมุมแล้ว
โอ้ยแล้ว
ไม่เขาเดิน สกิเขาเดินโกงเราอ่ะเขาเดินตามไม้ใหญ่แล้วเราไปให้เขาเชื่อมกันเราขาดทุนดิ
อืม
โจสกิคือเราต้องปิดหมดไหมเหรอ
ไม่จริงๆเนี้ยดำก็ต้องเดินนี่
เนี่ยผมไม่อยากให้เขาออกเลย
ดำเดินนี่ขาวดำไม่ควรเดินเชื่อมดำต้องเดินนี่ เพราะขาวมันไม่เชื่อมอยู่แล้ว
ข่าวไม่เชื่อมอยู่แล้วหมายถึงไงพี่
ขาวจะเดินไหนอะดำเดินเนี่ย
เอาไม่ตัดอยู่แล้วอันนี้ผมไม่รู้เลยถ้าเดินอย่างเงี้ย
เออขาวไม่ตัด ขาวจะเดินไหนอะ
ทำไมเขาไม่ตัดอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ดำเดินที่เนี่ยขาวจะเดินไหนอ๋อจะเดินตัดนี้เหรอ
เออกินใหญ่
ผมไม่ใหญ่นี่ไม่ดีเหรอ
คือผมว่าถ้าดำเชื่อมกันขาวแย่กว่านี้ คือถ้าดำเชื่อมกันขาวยังต้องพะวง ดำเชื่อมกันที่ C7 อีกอ่ะ
ไม่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยตรงนี้ขาวมันเล่นง่าย คือโครงมันมีโครงที่มันออกมา แต่คือถ้ามันแล้วแต่ concept แล้วกัน แต่ว่าถ้าพี่คิดว่าถ้าเป็นพี่เดินทางนี้ก่อน
อ๋อ
เดินนี้ก่อน
แต่อย่างนี้ก็เหมือนแบบว่าดำเข้ามาอีกฝั่งได้ดีกว่าตั้งแต่แรกใช่เหมือนเข้ามาตายฟรี
เข้ามาตายฟรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะดำไม่ใช่ฟังดิเพราะดำมันเชื่อมที่นี่มันเป็น
เออ
sente มันเชื่อมฟรี คือคุณกิน over concentrate ไงสมมติคุณเดินใช่ไหมผมเดินใช่ไหมคุณไปเล่นที่อื่นอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อมที่นี่ sente ไง
ไม่เซนเซ่ต่อลงก็ต้องเดินรับอีกทีหนึ่งกูจาก ต่อลงมุมใหญ่
ไม่ใช่พูดถึงไงเชื่อสมมติพี่เดินหนีก็ได้อย่างเงี้ยเดินแค่เนี้ย แค่นี้ก็ sente แล้ว ก็ไม่รับไปเล่น
กลับมากิน
ไปเล่นที่อื่นเพราะมีต่อ
เบียด
ไม่ตายไหม
เปลี่ยน
เบียดเลยใช่
เดี๋ยวไม่เขาไม่เล่นตอนนี้ไงไม่พูดถึงไงคุณมีปัญหา
อ๋อไม่ ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจแต่มีปัญหาตรงอย่างเงี้ยจะเล่าให้ฟังว่าขาวก็คงเคลียร์
เออคุณมีปัญหานี้
C6 ไปก่อนแล้วไงพี่ก่อนที่ดำจะต่อ
โอ้ผมเคลียร์แน่นอน ผมเคลียร์แน่นอนผมกินแน่นอน
ใช่ไหมใช่ไหมอู๋
ใช่ใช่ผมเคลียร์แน่นอนผมไม่เดินที่
เนาะมันคือขาวเคลียร์อยู่แล้ว
ไม่คือตอนนี้ใช่ไหม
อ่ะผมเตะเตะก่อนอ่ะ
แล้ว แต่ของพี่ต่อ
เอารับแน่ๆอ่ะผมกินหนึ่งเม็ดเลยผมกินหนึ่งเม็ด
ใช่แล้วก็ทิ้งมือเฮ้ยบ้าไม่กินกินเหรอ
เฮ้ยผมกินจริงเที่ยว
ถ้าเรากินเราเดินดี10ดีกว่าอู๋กินทำไมอ่ะ
D10เลยเหรอพี่
เออ เดิน D10 ดิ
พี่เกียจเจอปากเสือ
สู้โอ้โหเขาจะหนีรอดเหรอ
เดินนี่เหรอ
ดีดีด็อกเดินสูงเดินสูงพี่
จุดดาว
ก็รอดอ่ะก็รอด
เดินจุดดาว
เดี๋ยวนี้มันก็รอดแล้วไง
ผมขี้เกียจเจอปากเสือเดี๋ยว
เอ้า สไลด์ไม่ใช่เหรอสไลด์ก็หนึ่งกับสามก็มี
ไม่พี่บอกเดี๋ยวนี้มันรอดแล้ว มันอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วแต่ชอบแล้วกัน
มาแล้วแต่คนชอบได้ครับ
แต่พี่ ว่า คือพี่อยากออกมาอย่างนี้มากกว่า
เออแต่หนึ่งก็โอเคแหละแต่หนึ่งก็โอเคแต่รู้สึกเสียดายสามสาม
คือพี่รู้สึกว่า มันเล่นง่าย เดินมันเดิน
เสียดายที่อุตส่าห์เข้ามาตาย
เออเสียดาย
มันเดินง่าย
หรือว่าข่าวมันดี
ใช่คือมันเดินผิดไปแล้วไงคือมันต้องเดินนี่ไง
ไม่แต่คือผมมองงี้พี่จักรผมมองว่า คือมันเดินผิดอะแต่อูก็เดินผิดกว่าไง <laughs> อูไปเดินแทงให้เขาเชื่อมกัน
อ้าว ตายแล้ว
เออ อูไปเดินแทงให้เขาเชื่อมกันผมมองงี้นะ
อยากรู้เลยเดี๋ยวต้องไปเปิด AI ดูแล้ว
แล้วแต่ชอบแล้วแหละ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยอะ
พี่ว่าแล้วแต่ชอบแต่ว่าเชื่อมนี้ก็ไม่เล็กอ่ะได้เหมือนกันไม่เล็กอ่ะ
อืมขาวเหนื่อยอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่านะส่วนตัวไม่ค่อยชอบขาว
พี่ว่าข่าวมันน่าจะเดินตัดอ่ะ
อือหือ
ตัด
ตัดเลยเหรอ
ตัดเหรอ
ตัดผมว่าไม่
ต่อลง
ตัดกินอีกฝั่งหนึ่งไงพี่จักรให้เขากินมุมแคบๆไง
ให้เขากินมุมแล้วดำมันดูรอดเลยอะดำมาดูรอดเลย
แล้วก็ ออกลูกเดิมไงพี่ ปักเสือไม่ นั่นแหละปักเสือ
ปักเสือเนี่ยมันดูรอดเลย
หรือเชื่อมเชื่อม แล้วบินเหมือนเดิมนะพี่แต่อันนี้แข็งปะเอ๊ะหรือไม่ดีวะ
กิน รอดเลย แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดูรอดมากกว่า
ก็ ว่า ไม่รู้อ่ะตอนอย่างนี้พี่ว่
แต่ขาวก็เคลียร์กว่าเหมือนกัน
าขาวโอเคเพราะขาวเคลียร์แล้วอ่ะ
ผมว่าขาวเคลียร์มากเลยอันนี้
ไอ้ลูกเมื่อกี้ขาวที่พี่เดินอ่ะขาวมันยังไม่เคลียร์ไง
ไม่งั้นขาวก็เลือกกินตรงๆก็ได้กินดีสอง ไม่ต้องทะแยงละจะได้เคลียร์
ก็โอเคประมาณนี้ทีนี้ไปต่อก็ แต่ถ้าออกมาอย่างนี้ดำ
เดี๋ยว ผมกลับมาจับกินหนึ่งเม็ด
ถ้าออกมาเวนี้พี่ว่าดำดีเหมือนกัน
อืมดำดี
อันนี้ไม่ได้
ดำ happy เลย อูกินช้าไปเปล่าวะอู
ช้าไปเหรอผมไม่รู้เหมือนกันผมชอบกินมากเลยเมื่อกี้
อืมไม่ต้องกินอย่างนี้
โจรูปที่ผมกินปุ๊บเลย
อย่างนี้เดินจุดดาวอย่างนี้เดินจุดดาว
ไม่ดี
ครับ
อืมไม่ต้องกิน
เกลียดเจอปากเสือเจออะไรพวกนั้นอ่ะเคยโดนครั้งหนึ่งแล้วแบบเข็ดเลย
นี้ กดดีกว่า
กดอย่างนี้ดำกินมุมไหมพี่จักร ง่ายดี ได้ไหมเล่นได้ไหมไม่ชัวร์
ได้ไม่อย่างนี้ดีกว่านี้ดีกว่า
หรอ
เล่นง่ายกว่า
แต่ขาได้มือนำไปเข้าได้ไปทำอะไรนะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันล้อมมุมฟรีไปแล้วไง ดำสบายแล้วเนี่ยเล่นง่าย ดำไม่เร็วอ่ะไม่ใช่เล่นง่ายอ่ะไม่เร็วไม่เร็ว
อืม
ไม่เร็ว เล่นง่าย
สไตล์ผมชอบกินมุมชัวร์
มัน มีล้อมมุมไปแล้ว ล้อมมุมไปแล้ว คือกินมุมก็เป็นอีกเวนึง
เออกินมุมง่ายสุดแล้วก็เดี๋ยวข้างมันแข็งแรงด้วย
กินมุมก็เป็น
เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีใช่ไหมพี่เอามุมก่อน
เออไม่คือเขากินไปมันมี M17 เนี่ยมันแบบสู้ได้คือเขาก็ยังไม่ได้รอดชัวร์
ใช่ใช่ใช่ เขายังไม่รอด 100%
คือดันมาก็ช่วยเราสร้างบ้านถูกป่ะง่าย
พี่ว่า แล้วแต่ชอบแล้วกัน
แล้วแต่คน
อืม
เพราะ
เลยนี่
พี่ว่าดำพี่ว่าขาว
ขาวก็สบายใช่ไหมพี่
เออพี่ชอบขาวพี่รู้สึกขาวมันเล่นง่ายเพราะต่อไปขาวมันได้เดิน
ขาวก็โอเคนะ อย่างนี้ผมก็ชอบ
ขาวสมมติดำโปรเทคอะไรก็แล้วแต่ขาวมันได้เดิน มันเล่นง่ายอ่ะ ดำมันเหมือนกระจุกกระจุกอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ดำ11ก็ไปยืนก่อนแล้วพี่
11เดินไหนอะเดินนี่เหรอ
J17 J17 เลย J17 ใช่
เดินเดินก็เบียด
ใช่
ต้องกินบ้าง
ไม่ไม่
โดดป่ะโดด
กินโดดใช่โดด
อ่ะโดด
แล้วต่อ
ได้แต้มสอง
ต่อต่อ
เอออย่างเงี้ยสบายดำสบายชอบดำสู้เลยแต่ไม่ชอบแล้วสู้เลย
โอ้ดำมัน เส้น 30 10ช่อง30 อ่ะ
ไม่ได้ แม่ก็เดินนี่ก่อนแม่ก็เดินนี่ก่อนไม่มีอะไร
10
ใช่นี่บินตามม้าก่อนเลยใหญ่โคตรใหญ่เลย
โอ้โคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่เลย
เออผมถึงบอกว่าผมชอบกินมุมมากกว่า ใหญ่
เฮ้ยโดนกด
จะมันจะเขาจะรับทำไมอ่ะ
M17
ไม่แต่ว่ากดมันมีมันออกได้เนี่ยหรอ
รับไปก็รับไปก็
มันออกได้อยู่ออกได้อยู่
รับไม่ค่อยดีแหละถูกแล้ว
เออแต่รับไม่ค่อยดีเออแต่
รับไม่
รับแล้ว
น่าต้องวิ่งตัด
ดีก็ไม่
โอเคเกมจริงเดินตรงนี้
โอ้โห
ก็ไม่เลว เออดีอ่ะเออดำโอเค
ขาวดีเปล่าพี่ในชอบ
แต่อย่างนี้ผมชอบขาวอย่างนี้ผมชอบขาว
ในขาวดี ขาวดีดีเลยอย่างเงี้ย
ไม่ดีอะไรดำมันแพ้แค่สักไม่กี่แต้มเอง5-6 แต้มเองไม่เหรอ
ฮะดำแพ้ 30นะครูเกมจริง
ไม่แต่ว่า
เอาจริงเหรอ
เออดำ
30 ครู
แพ้30โอ้ my god
ดำมันดูเป็นเส้นยังไม่ชัวร์พี่ ไม่รู้นะ
ไอพี่ว่าโอเคพี่ว่าโอเคแต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะต้องรับ
ขาว
เอาไม่รับไม่รู้แต่ว่าอัตลิก่อนละแน่ๆอัตลิก่อน
ผมไม่มีโคมิก็เหลือ23
ตรงนี้มันทำอะไรได้วะ
แต่ขณะนี้ผมเล่นยากไงครูผมไม่มีโคมิอ่ะผมต้องหาอะไรเล่นอ่ะ
อัตลิแหละ แล้วกลับมาเดิน
ใช่ก็เหมือนเกมจริงเขาก็เล่นถูก
อ๋อเหมือนเกมจริงเลยนี่โอเค
ใช่แต่นี่ปิดฝั่ง เล่นอีกโจดีกว่ารูปนี้มันขาดทุน ใช่ ใช่
ตะลีก่อน
อาตาลีก่อนอาตาลีเป็นสามเหลี่ยมก่อน หมายถึงสีขาวนะครู
ข่าวเดินไหนนะ
ขาวอาตาลีเป็นสามเหลี่ยมก่อน
ตรงไหน
อาตาลีเมื่อกี้อาตาลีตรงนั้นถูกแล้วอาตาลีตรงนั้นถูกแล้วแล้วอาตาลีสามเหลี่ยม
อ๋อ
แล้วเบียดลอดมุมเนี่ยนะ อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ต่อลงไม่
ใช่ใช่รูปนี้รูปนี้
นะ
อันนี้อาจจะออกมาอย่างนี้อันนี้หน้าดีกว่าดำดีกว่า
ดำดีดิอันนี้ดำดี
อย่างนี้ผม
เขาแค่มาบอกว่าขอโทษ
14 ผมตัดเลยดีกว่าไหมตัด
นี่เหรอ
M ไม่รู้เหมือนกัน
อย่า
ดีกว่า
ดีกว่าผมว่าน่าดีกว่า
ว่าแต่ว่าก้ำกึ่งเขาก็ฉาวนะ เราเสี่ยงมือป่ะ
โอ้เข้าแน่นอน
เข้าไหนวะ
ไม่รู้เข้าไอ้ตรงเส้น M สักเส้นอ่ะ M สักเส้น
พี่ว่าเชื่อพอๆกันตอนเนี้ย
แล้วทำไมอู๋ต้องให้เขากินมุมใหญ่นะเลย
เออโคตรใหญ่ดำนำ 7 แต้ม
ใหญ่ไปป่ะวะอู๋ใหญ่ไปแล้วพี่จักรแล้ว
ครูมัน ไม่มีแต้มต่อ
ไม่เขาเป็นคนเลือกไง ดำเป็นคนเลือก
แต่เขาเป็นคนเลือก ผมน่าต่อขึ้นธรรมดาหรอกไม่น่าดีเลย
เออจริงๆต่อขึ้นธรรมดาเลยต่อ
ต่อขึ้นธรรมดาทิ้งมือด้วย
แล้วก็เดินนี่ปะ
ไม่มันเล่นรูปนี้ได้ไหมพี่แต่
คือแบบ
เล่นรูปที่เขาเลือกแหละถูกละดันเข้าไป
เหมือนรูปเกมจริงผมนะครับผม ต่อพี่
เออใช่ เขาไม่
แต่เขาตัดแบบครู
เขาตัดใช่เขาตัด ก็ถ้าเราลอดมุมคุ้มกว่าไหม เบียดแปดไปเบียดเอามุมคุ้มกว่าไหม
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
แล้วมาลอดเออเพราะว่าสุดท้ายเขามีปัญหาไงอัตลิแล้วก็เดิน
เหรอ อืม
A17 อัตลิ49แล้วก็เดิน A17 เพราะว่าเขามีปัญหาต้องมาจับสี่เราถูกปะจับเมสซี่
อัตรี 49 ใช่ต้องจับเป็นสี
แล้วเดิน A17 ถ้าลูกนี้โอ้โหน่าจะดีกว่าไม่รู้นะ
ผมว่าเขาน่าต้องกินอ่ะ น่ากลัว
เออมีปัญหาต้องกินแบบ ไอ้รอดแล้วอันนี้พี่
รอดแล้วคุณจักร
นี่รอดแล้ว
รอดแล้วไม่มีเม็ดไอ้ตรงเส้น13
no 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 no
มีปัญหาทีหลัง
มีปัญหาอาจจะมีปัญหาทีหลังแต่ว่ามันอย่างนี้คือรอดแล้วแต่ตอนเนี้ยมันเขาต้องเหมือนมาจับเมสซี่
ไม่เขาไม่ต้องจับ
อ่ะไม่งั้นผมหนีเลย
พี่ว่าเขาไม่ต้องจับ
ถ้าไม่จับเรามี G16 นะเดิน G16 ก็ใหญ่นะหรือไม่ก็
ดีเลย
ไม่เขาเดินนี่หรอกถ้าเป็นพี่พี่เดินนี่หรอก
E14
รักษาหรือไม่ก็เดินนี่หรอก
อ๋อ
เนี่ย
งั้นก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมขาวไม่ค่อยดี
พี่ว่าใหญ่ดำใหญ่ ขาวไม่ค่อยดีอะขาดทุน
อืม
เล่นยาก
เยอะ
งั้นแปลว่าอู๋ก็ต้องต่อขึ้นแหละ
ต่อขึ้น
น่าต่อขึ้นแล้วทิ้งมือ
อืม
เพราะตอนแรกลังเลใจมากเลยต่อขึ้นแล้วก็แบบไปบินหรือไปตัดอะไรดีกว่า
แล้วถ้าเกิด
ก็พูดยากเพราะคุณโดนซ้ำก็เจ็บกัน
แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดไม่ต่อขึ้นแล้วจะแยง F17 เขารับไงอ่ะพี่จักร
ที่ไหนนี่หรอ
เออใช่เขารับไง
ปิดปากเสือป่ะครับปากเสือแล้วเราเชื่อม
แต่ถ้าปิดถ้าปากเสืออย่างนี้หนึ่งก็ดีกว่า
เดินนี่ ที่เดินนี่เหมือนเดิม
ถ้า งานหลอกกูได้ละ <laughs> คนหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่ก็ไม่มีอะไรเดินได้แล้วรูปปกติ
อ้าวหนีบเข้ามุมเหรอหนีบมุมเลยไม่ใช่เหรอ
ก็รูปนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่อูถ้าอูรับอะอูโดนแล้ว
เอาเหรอ
ถ้าเมื่อกี้เอาสองมารับที่ปากเสือพี่ก็จะเดินสองที่พี่จักรเดินสีดำไง
ใหญ่อ่ะสันเขาอ่ะ
เออ
นี่ไม่มี
อืม
นึกออกว่ามันนั้นหนึ่งอะมันหลอกอูได้แล้ว
อ้าวรูปหล่อเนี่ยตายละ อ้าวจริงเหรอเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ
ไม่ คือ
อ่
ผมก็คิดว่า
ไม่
า
เรา
คือมันมีมันก็ออกเป็นรูปเดิมไงเดินที่นี่ก็ได้หรือไม่ก็เดินที่นี่อ่ะ
อ่า ใช่ใช่มีสองลูก
ตอนหลังแต่ตอนหลังมันจังหวะที่ว่าคุณจะเดินกินหรือเปล่ากินก็ใหญ่
กินแค่ใหญ่
แต่ว่าคุณโดนจังหวะมันเป็นจังหวะชิงไหวชิงพริบ
อืม
มันเป็นจังหวะใช้เป็นจังหวะนะคุณต้องนับแต้มอ่ะคุณต้องนับแต้ม
หรือปล่อยเลยเข้าไปแล้วก็แบบไม่เล่น
ต้องนับแต้มต้องนับแต้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสบายหน่อย ได้เดินจุดสันเขา
เงี้ยสบาย
นี่ชนะแล้ว นี้ดำไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ควรอาตาลีอ่ะควรฉาง ไม่ค่อยดีแล้วอย่างนี้ดำไม่ค่อยดีแล้วรู้สึกดำไม่ค่อยดี เชื่อมทำไมอ่ะไม่ต้องเชื่อมมาดิ
ผมงงว่าอะไรเชื่อมหน้าต้องต่ออีกทีหนึ่งแล้วผมก็ต่อ
ไปทีเลยโหต้องต่อนะ
ใช่ครับ ต่อ ยืนสองขา
อืม
ตายครับเลยเชื่อมเลย
41ก็ใหญ่
ไม่ต้องดูแล้วบุกได้เปล่า
โอ้
ต้องบุกแล้วแหละ
โอเคโอ้ผมว่าแต้มดำยังโอเคนะ
ไม่รู้ว่าต้องนับแต้มถ้านับแต้มโอเคก็บิน
อืมนั่นก่อน ยืนสองขาก็ใหญ่นะ
ต้องนับ ไม่รู้ยืนสองขาไม่ดีอ่ะ
เอ้ยพี่จักรเวทเลยแข็งแรงขนาดนี้
ก็จะคิดว่าดู
อินเวดเลยแล้ว
ต้องเวทดีกว่าเวทดีกว่า
แต้ม นับแต้มก่อน
ครับแต่
นำห้าแต้มก็เดินแค่
เอาละ กระโดดขยาย
อ่า
พอละนำ
ผมไม่มีแต้มต่อเล่นโคตรยากเลย
โอเคก็ไปทีนึงปิดแล้วค่อยมาเดิน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคอย่างนี้ดำดีแล้ว เล่นง่าย
อืม
เกมจริง
เขามาตายตรงนี้แน่เลยอะ
อืมเขาเข้ามาเอาเลยสิผมไม่ยอม
อ๋อ
เข้าลึกมาก
เฮ้ยเราต้องเข้าอะถูกแล้ว
ไม่ก่อนเข้าเขาต้องต่อลงก่อนเปล่าเขาต้องต่อลงดีหกถามอูก่อนว่าอูให้กลับไหม
จริง
ใช่ไหม ก็กอดนอกต่อ
น่าต้องอย่างนั้นนะน่าต้องอย่างนั้นใช่ครับ
ต่อลงอู่แม่งเดินนี่เลยบอก
เออใช่แน่นอนจะกลับบ้านเปล่ากลับบ้านเปล่า
กลับบ้านก็ยังโอเคกลับบ้านก็ยังโอเคเอาเศษกลับบ้าน
กลับบ้านที่กลับบ้านแม่งโดนที่นี่อีกทีหนึ่ง
เออกลับบ้านเปล่านั่นแหละโคตรใหญ่
ไม่ไหวไม่ไหว แต่เดินนี่ ก็น่าเดินนี่ก่อน
ก็ดูเหมือนเดินได้นะพี่จักรนะ ดูเหมือนบุกได้
น่าเดิน
ดูเหมือนบุกได้แต่ตายหมดเลย
เฮ้ย
น่าจะได้น่าจะบุกน่าจะ
แต่น่าจริงๆน่ารอดน่าจะรอด
เดินนี่ก็น่าจะรอดแล้ว น่าจะรอดแหละ
เดินนั่นเหรอ รอดยากกว่าป่ะผมว่า
เดินนี้
รอดแล้ว
ตามมาดีแล้ว
เดินนี้ไว้
ไม่ต่อขึ้นต่อขึ้นดีกว่า
เดินไหนอ่ะ นี่หรอ
ยังมีต่อลงนะต่อลงเริ่มทำงาน
ตอนนี้ ตอนนี้เดินไหน
ก็ต่อขึ้นไปก่อน
ไม่ใช่ต่อนี่ก็โดนพี่จักรหลอกอีก ก็ต้องต่อ
ไม่ได้หลอกมันเชฟปกติปะวะ
ก็ดีกว่านี่ดีกว่า แนะนำเรา
ไอ้ยา เฮ้ยแล้วเขาตัดมาสู้ลงมาเนี่ย
สู้ลมไหนอ๋อตัดนั่นเหรอพี่ ไม่
ไม่เนาะไม่น่า
ไม่แล้วปากเสือพอดี
เฮ้ยใช่ป่ะ
ปากเสือพอดีเป๊ะเลย
เขาเดินเนี่ย
เฮ้ยใช่สิ
เออนั่นดิพี่จักรนั่นแหละเดินนั่นแหละ
เฮ้ยเอาละสรุปแล้ว
ขอมีห้องชนะไม่มีห้องอ่ะ ไม่รู้ให้พูดขู่มันไปก่อนให้มันคิดเยอะ
ได้หรอกได้
อีกแล้วอีกแล้วไม่ได้หรอกอย่าเลย
ไม่ได้หรอก
เดือนนี้ทำไงวะเนี่ย
เออ โอ้
เชื่อม
เชื่อม
ตะลี เชื่อม ปิด
อ้าว
ก็กลับบ้าน กลับบ้านลีก่อนก็ได้ กลับบ้าน
เอ้า ลีไม่ได้หรอ
ปิดบ้านฟรีอ่ะได้ปิดบ้านฟรี
เออ
ไม่เหมือนมีปัญ
ได้เดินปิดบ้านฟรีดำ
เชื่อมใช่ไหมต่อขึ้นก็ได้มั้ง
ต่อขึ้นเหรอ
อืม
ต่อ
ตัดพี่ตัดตัด
จบแล้ว
ต่อขึ้นก็ตัดได้
ตัดนี่เหรอ
ตัดตัด ใช่ใช่
ใช่
ไม่แต่ดำก็โอเคดำก็ปิดบ้านข้างนอกอ่ะไม่เป็นไร
ปิดบ้าน มันกี่แต้ม
ได้ปิดฟรีได้ปิดฟรีหลายแต้มอยู่นิดหน่อยก็เอาแล้ว
ตายแล้ว
นิดหน่อยก็เอา
เดินนี่แหละ
แต่มันจะเสียมือกับที่ S15 ก็ใหญ่นะพี่เอลไอพี่ใช่
ไปนับ
S15 ก็ใหญ่
เชื่อม
ไปนับ
ตัด
เออได้ปิดบ้านอีกทีหนึ่งฟรีก็โอเคแล้วดำก็โอเค
นับอะไร
ได้กิน
อืม ถือว่าเจ็บอยู่
ยา เดินนี่ใหญ่
ไปนับบล็อกทั้งหมด
ใช่ โอ้ S15ป่ะแรกนะโอ้
S15สิพี่รอ
แรกเลยฮะ
แรกเลยใหญ่กว่า
ชอบ
ไม่
ใหญ่กว่า
ที่ไหนนะที่ไหน
S15
S15 หัวผมโผล่อยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้โหนี่จบละ
ใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้โหนี่จบละ
แล้วจบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
หัวผมโผล่อะ
ก็ได้เดิน ปีจบแล้วไม่มีอะไร
ได้เบียดทีสองทีหมดแล้ว
ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว โอเคเนาะ
ผมจะต้นเกมเขาเดินดีมากเลย
ต้นเกมยังตกใจเลยเฮ้ยโอ้
ตั้งเลยอะ เดินโคตรดีเลยผมหลอกอะไรไม่ได้เลย
ไม่น่าใช่7 คิวนะเนี่ยดูทรง
สองสอง สอง
อ๋อ
แต่ถ้าเดินออกมาตรงนี้ชอบดำนะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะชอบดำ
สองสอง
ใช่ ก็ต้องเชื่อมไงพี่ตา
ถ้าแบบ ก็ดีกว่าน่าจะดีกว่าแหละเป็นไปได้
ดีกว่าดีกว่าเชื่อมเชื่อม
เป็นไปได้ เชื่อมใหญ่แหละพี่ว่าเชื่อมใหญ่ เชื่อมดีกว่า
ภาพรวมดำสบายเนาะ
กล้าไปอีกทีหนึ่ง
จริงๆดำมันสบายมากเลยไปเผลอเข้าเงิน
เออใช่ใช่
น่าจะกล้าไปอีกทีหนึ่ง
จริงๆถ้าดำปิดธรรมดาผมว่าดำก็ยังชนะนะ
ไปเข้าถ้ำเสือแล้วนี่
ลึกมาก
มา
เออไปเข้าสลึกเลย
อีจักรเขาอยู่นานขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มันไม่เงียบ
คน
มามันกี่ทุ่มแล้ว4 ทุ่มจะ5 ทุ่ม
เขาอยู่ถึงบ้าง
ดำก็ทิ้งเหมือนกัน
แล้วทำไมก็พูด
เพราะดำเดินนี่ดีกว่า
ทำไมก็พูดช้าจัง
มา
แต่
จริงเพราะ
มัน
อนาค
พี่ตัดเยอะแล้วพี่อ่ะ
อยู่
ตถ้าสมมติผมกินผมสมมตินะสมมติผมกิน C7 ไปละสมมติผมเดิน C7 ไปแล้วมันจะมีปัญหาเปล่ามันจะมีปัญหา
ได้
B2 เปล่า ถ้าสมมติผมได้กินหนึ่งเม็ดนั้นไปแล้วมันมี B2 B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  boy B boy
ไม่มีไม่มีรูปนี้ปกติดำดำเวลาจบรูปดำเขาให้กินอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร
ความหมายคือดำเล่นก่อนเลยจังหวะเนี้ยดำเล่นก่อนเลยดำเล่น
ดำรอด
B5 ก่อนเลย B5 ดำเล่น B5 โอ้อาตาลิกินหนึ่งเม็ดใช่ไหมถอยคือรอด
ใช่
ดำรอดขาวรอดเนี่ย
อืมปกติเขาเล่นอย่างนี้เลย
ใช่ปกติเล่น
เออ
ไม่
นี่ดีกว่า
Doesn't
ปกติตามโจเล่นนี้ ไม่แต่ว่าเราไปขาดทุนตอน
อืม
D3 ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
แค่นั้นอ่ะไม่ถึงวิหนึ่งก็น็อกหรอก
โหต้องตัดเลยเหรอไม่รู้
ใช่ต้องตัดเลย
ผมรู้สึกว่าตัดแล้ว
ถามพี่ได้พี่เจ็บมาเยอะไอ้
แต่
พุทมีไนท์ฟุตก็น็อกอยู่
B3 เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้ก่อนพี่ไม่รู้พี่ก็เล่นแบบเรา
ผมไม่รู้เลยว่ามันมีด้วย
เอง
มันมีแหละรู้แหละแต่แค่แบบรู้สึกว่าแบบเขารอดด้านนอกอะ
ดีกว่าเกมจริงหรอก
กูจะสอยต่อกูจะเอาจริง
กลัว
อืมอาจจะ
คือกูจะเห็นนางก็จริงใช่ไหม
มันก็เดิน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 แค่
ก็ทำ
We can play that.
ก็จะเอาไปใช่ไหมจับแมน
ไม่รูปนี้เม็ดหกต้องเดินที่ C4 พี่ ไม่เม็ดหกเม็ดหกดำเดิน C4
ไม่มีเท้านะ
อ๋อจะขู่กินอยู่อะ
ใช่ใช่ใช่
เอาหมดเลย
ไม่คือดำก็ได้เชื่อมกันแหละแต่ว่าขาวได้บ้าน
เล่นแรง เมื่อ
อืมใช่
ถ้าใครเล่น
กี้พุทเอาอันนี้เกือบฟาดโดนหัววุ้น
แทงแทง